อะไรพี่ยังอุ้มอยู่ยังอุ้มอยู่อุ้มไม่แก่แม็กอยู่นี่
อ้อนเหรอ
เออรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
อ้อนน่าจะตายไปแล้วครับ ไม่มีรายชื่ออยู่ใน list
ได้พี่ได้ได้ได้
ที่จะเอานักบอลมาเทียบได้
พี่บ้านเอาไปรีกาแฟได้ไหมผมขอกาแฟที่บ้านหน่อยได้ไหม
หน่วยเหรอหน่วยผมให้เปเล่
โอเคโอเค
คนที่รักตลอดกาลของแฟนบอลทั่วโลก
อะไรคนเดียวโดนลืออีกแล้วไง
นาคีต้องเปิดเนี่ยมึงก็ดูเอากูสภาพพวกกูโดนอุ้มเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงแล้วมีคนนั่งดูกูอยู่เนี่ยมึงรีบเปิดคอมมาช่วยเพื่อนด่วนๆเลย ไอชิโร่ก็หายไปสองวันแล้วมั้งเนี่ย ชิโร่น่ะ
ไออยู่เขาผีอ่ะพี่ไฮเหรอ พี่ม่อนเหรอ มีห่ออีกไหมมีห่อปะ ไม่ห่อศพอะห่อศพอะ พี่มีห่อศพเหลือปะผมจะห่อ
ไม่มีไม่มีน้องไม่มี
โอ้ยยังงอม
ได้ไอ้เฮียออนมายังไอ้เฮียออนน่ะ ไอ้เฮียออนเนี่ยมายัง
พี่บ้านบ้านบ้านเข้าไปรีห่อได้แล้วบอกผมด้วยนะ
เอามาแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ก็หมายถึงว่าถ้ามันได้แล้วบอกผมด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี้ขยันนะดีละ เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยไว้ใจไม่ค่อยได้เลยนะพูดตรงๆนะเดี๋ยวนี้เวลาแบบ สองสองอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเอาเอาตรงๆนะในแก๊งตอนเนี้ยผมผมมองว่าผมเอาไว้ใจแค่ไอ้เหี้ยชิโร่คนเดียวนะเว้ย ในกรณีสองสองอะถ้าพูดตรงๆนะ พูดตรงๆนะ ช่วงเนี้ยไว้ใจแค่ไอ้เหี้ยชิโร่นะ หรือไม่ก็ไอเวทอะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้คู่กับไอเวทเท่าไหร่เวลาแบบว่า ส่วนมากจะเป็นไอชิโร่มากกว่าที่ที่อาจจะได้จับคู่กันบ่อย